อกไก่ย่างหรืออกไก่นึ่ง อกไก่ก็เป็นอีกอย่างที่สายคลีนเขากินกันนะครับ บางทีการกินแต่สลัดผักเป็นมื้อเย็นอย่างเดียวมันก็ไม่อิ่มท้อง และบางทีน้ำสลัดแบบคลีนก็ทำให้อ้วนอีกด้วย พอตกดึกมาก็หิวอีก ดังนั้นควรกินมื้อเย็นให้อิ่มท้องไปเลยดีกว่า แนะนำเป็นอกไก่ย่างหรืออกไก่นึ่งกินกับผักต้มเช่นแครอท ฟักทอง บรอกโคลี ดอกกะหล่ำ เอามาจิ้มกับน้ำสลัดแบบใส อร่อยแถมได้ประโยชน์อีกด้วยนะครับ 4. ไข่ต้มและผักผลไม้ต่างๆ ถ้าใครที่อยากลดพุงแบบเร่งด่วนก็ต้องจัดมื้อเย็นแบบเคร่งครัด ลองเมนูเซตนี้ดูนะครับ ไข่ต้ม2ฟองกินพร้อมผักผลไม้ต่างๆที่ชอบ เช่นกล้วยหอม แอปเปิ้ล ฝรั่ง ชมพู่ แคนตาลูป ฟักทองต้ม และมันหวานต้มครับ 5. ควินัว ควินัวเป็นธัญพืชที่มีประโยชน์เยอะมาก โด่งดังในแวดวงของอาหารคลีน นิยมนำมารับประทานแทนข้าว เพราะมีใยอาหารสูง แคลอรี่ต่ำ และยังมีสารอาหารจำเป็นต่างๆอีกมากมาย แนะนำให้ลองทำเป็นข้าวผัดควินัวหรือสลัดควินัวดูนะครับ
นี้นะคะอยากกินอะไรง่ายๆค่ะก็เลยเอาเบคอนแล้วก็ไข่นะคะมาทำเบคอนนี่ง่ายมากเลยค่ะเอาลงกระทะนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเดี๋ยวน้ำมันเบคอนจะออกมาค่ะทอดไฟอ่อนๆนะคะจากนั้นก็เอาไข่ค่ะลงในกระทะใช้น้ำมันที่เหลือจากเบคอนค่ะ จากนั้นก็ใส่เนยลงไปค่ะใส่ชีสลงไป เรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จแล้วง่ายและอร่อยมากเลย เมนูที่ทำง่ายแต่แซ่บเวอร์ค่ะก็กระเทียมสับลงไปนะคะผงปรุงรสหมูคลีนน้ำตาลหญ้าหวานแล้วก็น้ำปลาเมกาเชฟนิดนึงค่ะตามด้วยอกไก่นะคะของเราใช้เป็นอกไก่ปั่นที่ปั่นเก็บไว้เองค่ะแล้วก็ข้าวโอ๊ตปั่นค่ะตามด้วยพริกสด แล้วก็ใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะมะนาวค่ะ จากนั้นก็คนให้น้ำแห้งนะคะจากนั้นก็จัดใส่ถ้วยค่ะจะใส่พริกสดอีกก็ได้เราชอบทานกับไข่ดาวด้วยค่ะอยากจะบอกนะคะว่าอร่อย
นี้เราทำแกงจืดพันชั้น เริ่มด้วยการหมักหมูด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็สามเกลอเสมอใจ หรือก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทย แต่ขวดนี้เป็นแบบพร้อมปรุงมาให้เลยสะดวกมาก มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาผักกาดขาววางด้วยผักกวางตุ้งแล้วก็หมูที่เราหมักเอาไว้ทำให้มันเป็นแบนๆแบบนี้แล้วก็ทำซ้ำอีกชั้นหนึ่งอย่าลืมกดให้มันแน่นๆด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยผักกาดขาวอีกแผ่น แล้วก็หั่นครึ่งได้เลย ออกมาจะได้แบบนี้นะ เดี๋ยวพักไว้ก่อนจะไปทำซุปกันต่อค่ะ อันนี้ทำเป็นสูตรซุปผักใช้หัวไชเท้าแครอทแล้วก็สามเกลอเสมอใจปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว แล้วก็คนให้เข้ากัน ชิมให้ได้รสชาติที่ชอบแล้วก็ตักน้ำออกค่ะ แล้วก็เอาที่เราหั่นไว้มาจัดเรียงลงหม้อให้สวยงามเราแอบเติมเห็ดลงไปด้วย ราดน้ำซุปของเราลงไปแล้วก็ปิดหม้อค่ะ พอสุกแล้วก็เปิดทานได้เลย จะทานกับข้าวสวยหรือทานเปล่าๆก็อร่อยเหมือนกัน ไม่อ้วนด้วยนะ
นี่มาทำลูกชิ้นอกไก่สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะก็เอาอกไก่ที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วเอาออกมาละลายน้ำแข็งนะคะ จากนั้นก็เอามาคนให้เข้ากัน และปรุงด้วยเบกกิ้งโซดา1/4ช้อนชาแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะและน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะค่ะคนให้เข้ากันเลยนะคะพยายามคนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ จากนั้นก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้10นาที พอเสร็จแล้วก็ออกมาปั้นค่ะตอนปั้นให้เอาน้ำใส่มือด้วยนะคะจะได้ปั้นง่ายเพราะมันจะติดมือจากนั้นก็เอาไปต้มในน้ำร้อนเลยค่ะ น้ำที่เราสามารถปรุงเป็นน้ำซุปก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวชอบใส่น้ำเปล่าๆเลย พอเสร็จแล้วก็เอามาน็อกน้ำแข็งค่ะเสร็จแล้วง่ายมากไม่ถึงแบบ20นาทีค่ะก็ได้ลูกชิ้นอร่อย เอาไว้ทานกับก๋วยเตี๋ยวแล้ว มาทำ3ชั้นผัดพริกเกลือกันค่ะแต่จะใช้เป็นพริกแห้งนะคะก็3ชั้นมาหั่นให้พอดีคำค่ะจากนั้นก็ไปลงกระทะไฟอ่อนๆนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเลยเพราะว่าเราจะค่อยๆทอดให้น้ำมันของ3ชั้นออกมาค่ะแล้วก็กินข้าวเหนียวกับไก่ทอดรอค่ะเห็นไหมคะน้ำมันมันเริ่มออกมาแล้วก็ค่อยๆกลับด้านนะคะ เนี่ยน้ำมันออกมาเยอะเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไปเทน้ำมันออกให้หมดเลยนะคะมันก็จะเหลือน้ำมันนิดหน่อยค่ะก็ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะน้ำตาลน้ำปลานิดหน่อยแล้วก็เกลือค่ะ ผัดใ
ให้เข้ากัน จากนั้นก็เสร็จแล้วค่ะ ทานกับข้าวสวย คือมันอร่อยมากเลยค่ะ แต่ไม่มีผักเพราะว่าผักหมดก็เลยทานแค่นี้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ โอเคนะคะ เมนูนี้คืออร่อยมากก็เลยจะทำอีกค่ะแต่ไม่รู้ชื่อว่าอะไร เอากระเทียมแล้วก็พริกนะคะ ไปปั่นหรือว่าสับให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ลงกระทะเลยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลามิกาเชฟนะคะ นิดหน่อยมะนาวค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นก็รับประทานได้แล้วค่ะ อร่อยและแซ่บมากค่ะ กินกับแตงญี่ปุ่นด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวสวยร้อน เห็นทุกคนชอบมินิแพนเค้กของเรามากเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำแบบ high protein กันค่ะ ก็ข้าวโอ๊ตนะคะ 40 กรัม กล้วยหอม 1 ลูกค่ะ ไข่ 2 ฟองนะคะ แล้วก็เวย์โปรตีนรสสตรอเบอรี่ แล้วก็ไปปั่นให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็เอามาตีเข้ากันก็ได้นะคะ จากนั้นใส่ขวดบีบค่ะ แล้วก็ลงกระทะนะคะ ไฟอ่อนๆเลยนะคะ ก่อนจะลงก็ใส่สเปรย์น้ำมันมะกอกก่อนค่ะ แล้วก็ใส่สตรอเบอรี่ตามชอบค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งหรือว่าเมเปิลไซรัปก็ได้นะคะ เราก็จะได้มินิแพนเค้กแบบ high protein แล้วค่ะ ก็มาดื่มกับโปรตีนด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลย ลองทำกันดูนะคะ